สวัสดีครับ อยู่ช่อง SPW MANGA ครับ ก็จะพูดถึงการ์ตูนนะครับที่เป็นเสาหลักของ โชเนนจัมป์นะครับ ก็ จะมี Dragon Ball นะครับ One Piece นารูโตะ แล้วก็บีทเทพมรณะนะครับ อันนี้คือการ์ตูนที่เป็นเสาหลักของจัมป์นะครับ เป็น การ์ตูนอมตะตลอดกาลก็ว่าได้เลยนะครับ แล้วก็หนึ่งในเรื่องที่ผมชื่นชอบนะครับก็คือ นินจาจอมคาถานารูโตะนะครับ ก็ผมก็มีโปรเจกต์ว่าจะเก็บ โมเดลนะครับของ ทั้ง 4 เรื่องนี้นะครับผมก็สมัยก่อนผมก็เก็บ Dragon Ball One Piece เป็นหลักนะครับ แล้วก็ข้ามมาเก็บเป็น งาน Masterlise แล้วก็แกนิสต้าของดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็มาคิดว่าเออเรายังไม่มีโมเดลของนารูโตะเลยนะครับ ก็เลยไป pre-order มานะครับ 2 ตัวก็คือนารูโตะซาสึเกะนะครับ ผมจะเก็บทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เบื้องต้นก็ เดี๋ยวก็จะ หา ซากุระแล้วก็คูคาคาชินะครับ อีก 2 ตัวเพิ่มมานะครับผม ก็เดี๋ยวนี้เรามารีวิว 2 ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ผมจะเน้นเป็นภาคเด็กก่อนนะครับ แล้วก็ตัวโมเดลนะครับที่เป็นงานจับฉลากแบบนี้ครับ ถ้าเป็น ลายเก่าๆอื่นๆของนารูโตะเนี่ยราคาจะสูงมากเลย นะครับ ก็ ลายนี้ก็ถือว่ายังราคาย่อมเยาอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็งาน ตัวสเกลแล้วก็งานเนี่ยสวย นะครับผมนะครับใส่กล่องมาอย่างดีเลย นะครับผม ก็เดี๋ยวผมเบื้องต้นผมก็จะเก็บทั้งหมด 4 ตัวก่อนนะครับ ก็คือทีม 7 ของ หมู่บ้าน โคโนฮะนะครับ ทีม 7 ของหมู่บ้านโคโนฮะนะครับ ก็ จะมีนารุโตะซาสึเกะแล้วก็ ซากุระแล้วก็คูคาคาชินะครับผม ตอนนี้ผม เล็งๆตัวคูคาคาชิไว้ แล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีโอกาสครับไม่มีทุนทรัพย์ <laughs> ครับผม ก็เดี๋ยวรอก่อนครับ นี่ ครับผม เดี๋ยว ตัวแรกของเราก็จะเป็นนารูโตะนะครับ คือหน้าของลายเนี่ยทำมาแบบ ว่าทำออกมาสวยมากเลยนะครับ มีอันนี้ครับ เรียกว่า ก้อนน้ำแข็ง <laughs> เอาไว้ให้บล็อกขานะครับ น่าจะประมาณนี้ นี่ ก็รายละเอียดทำดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ ครับเพื่อนๆดู เนี่ยผมว่าหน้าทำมาสวยมากเลยนะครับ ก็ตัวชุดนะครับ ตรงนี้สัญลักษณ์นูนด้วย กระเป๋านะครับก็มี ที่เก็บน่าจะเป็น มีดสั้นนะครับตรงนี้ นะครับ คือชุดทำออกมาแบบดีเลยครับแล้วก็ เนี่ยครับหน้าทำมาสวยด้วยนะครับ เหมือนในอนิเมะเลยนะครับผม นี่ก็เป็น นารุโตะครับตัวแรก เดี๋ยวเรามาดู ซาสึเกะกันนะครับ โอเคดูซาสึเกะกันครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานจับฉลากผมว่ามันจะสเกลประมาณ1:7ครับ ก็จะเหมือนกันเด๊ะเลยครับ นี่ เพื่อนๆ โอเคครับก็นี่แกะมาแล้วทั้งหมด2ตัวนะครับ ก็จะมีเป็น ซาสึเกะครับ หน้าทำออกมาแบบ ผมดูแล้ว ไม่เหมือน <laughs> อนิเมะเท่าไหร่หรือเปล่า นะครับผมแต่ก็ ทำออกมาได้ดีครับ นี่ครับ ก็เป็นชุดตอนเด็กนะครับ น่าจะตอนที่สอบจูนินหรือเปล่า จะเป็นชุดตอนที่สอบจูนินนะครับนี่มีตำหนินิดนึง นะครับแต่ว่าโลโก้ไม่นูนเหมือนของนารุโตะนะครับ ก้อนน้ำแข็งนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ เป็นงาน สเกล นะครับตอนเด็กนะครับถือว่าทำออกมาได้สวยแต่ผมว่า หน้านารุโตะสวยกว่า ครับผม นารุโตะทำออกมาได้ดีกว่า ไว้ถ้าผมได้คาคาชิหรือซากุระมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ นี่สวยเลยนะครับ นี่ โอเค เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe ช่อง SPW MANGA นะครับเดี๋ยว ขอไปใส่ตู้ครับเดี๋ยวถ่ายในตู้ให้ดูกันนะครับว่าผมเก็บลายอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปชมโมเดลในตู้ผมกันนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวมาดู โมเดลในตู้ผมกันนะครับ ก็เนี่ยก็จะเป็น งานดราก้อนบอลนะครับ ที่ผมเก็บ นะครับส่วนมากก็จะเป็นโมเดลเก่า นะครับผม แล้วก็จะมี One Piece นะครับ One Piece ก็จะเป็นลาย POP นะครับ ก็มีไม่ครบทุกตัวครับงาน POP นี่คือ ออกมาเยอะมากครับ เก็บไม่ไหว นะครับผม แล้วก็ผมก็จะมาเก็บเป็น นี่ครับ เป็นลาย Masterlise เหมือนกันนะครับของ ดาบพิฆาตอสูรนะครับตอนนี้ก็มีเสาหลัก แค่5ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะเก็บให้ครบครับเดี๋ยว ดูราคาดีๆก่อนนะครับ ต่อไปก็ นี่ชั้นนี้ครับที่ผมจะวางเป็น โมเดลนารูโตะนะครับอันนี้ก็มี ตัวแกนิต้าของ ดาบพิฆาตอสูรด้วยนะครับ ด้านหลังมีโซโลกับมีฮอก นะครับ นี่ <coughs> ชั้นนี้เดี๋ยวผมจะหา คูคาคาชิกับซากุระมาตั้งนะครับให้ครบ4ตัวนะครับ ทีม7ครับผม นี่ โอเค ผมชั้นสุดท้ายก็เป็นพวกการ์ดนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง SPW MANGA ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ